กองทัพ
พาเบิ่งงาน
บุรีศร
ตลาดวัฒนธรรมไทยีค่ะ ตลาดวัฒนธรรมเนาะค่ะเนาะอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วจ้ะ
ล้วนแต่เคยได้ชำนาญในการรณรงค์ราวี
นี่ก็หนังประโม หนังประโมทให้ค่ะ หรือว่าหนังบักตื้อ
พระจักรีตัดประภา
พาชมงาน
ราชกา
ดอกไม้ก็งามงามดอกไม้ก็สวยงามมากเลยจ้ะ
ร อันนี้ก็จะเป็นสอยของพระรามนะครับหลังจากจบก่อนนี้แล้วพระรามก็จะคุยกับสัสดีเออวันนี้เราสถิตอย่างหน้าพระพาก็แปลกใจเหลือที่สุดเพราะว่าปกติแล้วทุกวันถ้าได้เวลาจนป่านนี้
มีไก่ย่างบ้านแคน
พวกยักษ์จะยกทัพออกมาทุกวันทุกวันแต่วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงเงียบจังเลย
ตลาดวัฒนธรรม มีพระธาตุขุน
สัสดี พระรามก็ที่เอิญสัสดีเขามาหาหรือว่าลิงทงนั่นแหละนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นก่อนสอยพระรามนะครับการลองให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพผมมาร่วมการร่วมงานเมื่อนี้นะครับได้ฟังพ่อ
ผ้าลายดอกลุมพุกนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งงานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็พอดี
หอมปากหอมคอก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกะไปไหนหัวหน้า <laughs> เอาอย่าจักหน่อยอยู่บ่ อ่าหรือสิพ่อแล้วเนาะเออ
สวยงามมากเลยจ้า
เอากะ คือสิ
นั่งเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยจ้า
อ่าสมมาภาควรเดี๋ยวก็สิพ่อใหญ่เฮาเดี๋ยวบอกอ่ามีตั้งแต่ร้องมีตั้งแต่ว่านะครับยังบ่ทันแนะนำตัวเจ้าของเด้นะครับพี่น้องอ่าสำหรับผมนะครับเอ่อ
สดเลย
นายเชษฐาประกอบแสงนะครับพี่น้องการสังกัดหนังประโมไทยเพชรพ้นท่าน อ่านะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านพ้นท่านพี่น้องหมู่ที่หาได้พี่น้องเด้ออันอยากได้หนังบักตื้อไปหาผู้ใหญ่บ้านรวดนะครับเอ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่หาบ้านพ้นท่านนะครับสังกัดหนังประโมไทยครับ
พาเบิ่งงาน
พ่อใหญ่เฮานี่ประมาณสิบกว่าปี
คือหอมได้จิน
นะครับแต่กี้กลับไปขนของไปแบกเป็นค้อนบ้อย
พาชมบรรยากาศนะคะ
เออไปน้ำเพลินเพลินให้ไปฝึก
อันนี้ก็หนัง อันนี้ก็หนังประโมไทยจ้ะ
นะครับส่วน พ่อใหญ่นี่ก็เป็น ศักดิ์ก็เป็นลุงนะครับเป็นพ่อลุงเป็นอ้ายพี่ไส้นะครับเป็นอ้ายพี่ไส้
พาชมตลาด
อ่าเป็นอ้ายพ่อผมนะครับพ่อใหญ่เล่ากาผ้าเพชรพ้นท่านสู่นะครับมาเหลือตั้งแต่เล่านี่แหละนะครับคนเก่าคนแก่แปดสิบแปดปี
กระติบเข่าก็งามงาม
นะครับสำหรับพ่อใหญ่สุข ผ้าลูกผ้าหลานสืบ
ติบเข่าก็งามค่ะพี่น้อง
อ่าสารวัฒนธรรมเอาไว้อยู่
มากมาย
นะครับ
โอ้ยจะไม่เฮ็ดดี
ทางผมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆ
ก็ได้ไปฝึกสอน ให้กับ ลูกๆนักเรียนอยู่โรงเรียนบ้านพ้นท่าน นะครับกับทางท่านผอ.ระดาจำปาแดงเพิ่นได้
เฮ็ดดีคักเนาะโอ้ย
เชิญให้ไป สอนหนังประโมไทยให้กับ ลูกหลานนักเรียนกับมื้อนี้ก็ได้นำ ลูกหลานมา
ว่าคือแพงแต่บ่
นำมาจับลูกจับภาพนำสำหรับมื้อนี้นะครับ
อ๋อนี่ของ
สำหรับพ่อใหญ่นี่ก็คือพ่อใหญ่คุณพ่อใหญ่สุขประกอบแสง
นึกว่าใบใหญ่ อ๋อนึกว่าใบใหญ่
นะครับ เป็นผู้ อ่า
โอ้ยกันนะอันนี้ก็น่ารักจ้าพี่น้อง
ส่งเสริมหนังประโมไทยนี่ล่ะ
เบิ่งแหน่
กะเลียพ่อใหญ่นี่นะครับสำหรับหนังบักตือ อ่าบ้านพนท่านก็มียั่งอยู่สืบไว้อยู่สองคณะนะครับพี่น้องคณะดั้งเดิมก็คือคณะเพชรพลท่าน อีกคณะต่อมาก็คือคณะร่อลุงเรื่อง
พาชมบรรยากาศ
นะครับเออเพราะว่าแต่ก่อนก็มีอยู่คณะเดียวเนื่องจากว่าการไปแสดงรับงานบ่หวาดบ่ไหว
คืองามคือน่ารัก จะไม่ได้ดีหลายเนาะ
นะครับเออรับงานก็รับงานบ่แพงบานคนมาจ้าง เออก็ไปดูนะครับเอ่อ
มีแต่แนวงามๆจ้า
คณะร่อลุงเรื่องก็มาก็มาอยู่ในทีมงานนี่แหละเออเพิ่นเห็นว่าการแสดงมันไปได้เพิ่นก็เลยแยกตัวไปตั้งอีกคณะหนึ่งนะครับเป็นคณะรอรุ่งเรืองเสียงทอง
เฮ็ดดีบ่โล
นะครับเอ่ออยู่บ้านพ้นท่านคือกันนะครับมีสองคณะ
มาดูร้าน
คันหากว่า
คุณน่ะใบประกาศร้านบ้านเด้อจ้าร้าน
พ่อแม่พี่น้องสนอกสนใจเด้อนะครับคิดว่ามีการมีงานงานเล็กงานน้อยนะครับเอ่องาน
<laughs> ดูนะ ประธานคนสวยของเรา
บ่หาแต่งานใหญ่นะครับไป เว้าไปว่านเบิงนะครับไปร่วมเสียบส่องสลองงานไปได้เบิดนะครับเอาศิลปะอีสานพื้นบ้านเฮาไปเบิงให้ลูกให้หลานเฮา สืบห้อยตาว่าห้อยปูนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับบ่ให้สูญหายไป
ทำโชว์ ตอนนี้ก็มาเฮ็ดโซ่ค่ะพี่น้องมาทำโซ่
จาก อีสานบ้านเฮานะครับสำหรับหนังบักตือหนังประโมไทย
ทำโชว์ให้ดู ให้เบิ่งสดๆจ้า
นะครับ กสิมอบให้ทางพ่อใหญ่เฮาได้เว้าได้จา นะครับต่อไปนะครับ
พาชมบรรยากาศนะคะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ครับอันใดก็ ลูกหลานเพิ่นก็เว้าไปแน่เนาะ บ่จักชื่อจักเสียงอยู่บ้านใด
เดี๋ยวไปไปดูต่อนะคะ
เห็นหนังตะลุงมาอย่างใดเพิ่นก็เว้าให้หมดแล้ว
เบิ่งต่อจ้าพาไปเบิ่งต่อเนาะ
เดี๋ยวนี้ ผมเองก็อายุ แปดสิบแปดปีแล้วเสียงก็บ่คือเก่าล่ะพวกมึง
วันนี้มีสินค้าโอท็อปมาให้ชมนะคะ
เสียงก็ไปน้ำไว้คือกัน นะครับ เออ ก็มันได้มาแล้วก็สิ นุ่มบ่เหลือจักเม็ด
สวยงามมาก
นี่ก็สิลองดูว่าแค่ก่อนนะครับถ้ามันดีก็ฟังไปเพิ่นบ่ดีก็คอยฟังไปคือกันครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ว่าหันนั่น พระบ้านเฮานั่นบอกพระอาจารย์บอกหั่น โอ้บ่ได้สวัสดีแล้ว <laughs>
หนาว
สินค้าโอท็อป
น้ำค้างกลางหาวหนาวเอ๋ยหนาวละหอย
แต่สีสวยๆค่ะ ตอนนี้พามาชมบูธ สีงามงาม ทอเองข้าวเองทอทอเอง
มันช่างหยดช่างย้อยตามเชิงเขาหลวง
ฟังฟังหนังบักตือไปน้ำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
ไม่หายห่วงน้องน้อยละห้อยให้
เบิ่งสินค้าโอท็อปเบิ่งหนังบักตือ
มีทางบุพาเบิกบานตระการใจกล้วยไม้ออกช่อละชอน คู่ใหญ่ใกล้กันกับคู่หา น้ำใสไหลช้าจับสิ่งคอน หวนคำหนึ่งคิดถึงแต่บางอ่อนโอ้ดวงสมรของพี่อยู่แห่ง
มาดูกระเป๋าสวยงาม
ใด
สวยถึงสวยมากเลย กระเป๋าสวยงามมากมาย <laughs> ผู้พายก็สวย
เอาล่าด้วยว่าเด้อ ดึกสงัดแล้วใจหนหอย
สินค้าโอท็อปโอ้สวย
ดนโดยแดดินทวินวัง เสียงก็เครือเหงื่อก็ไหลใครก็หยดหมดกำลังสวงจะพังเพราะว่าเหนื่อยเมื่อยอุลา สีเสวียนเหียนหวนจนล้มจับ แทบจะหลับลืมกายทั้งซ้ายขวา
ฟังหาหมึกตื้อไปน้ำจ้าลูก มาเบิ่งกระตาน้อยล่ะเด้
สิบกว่าคนทนละอาขอพักเหนื่อยเมื่อยลา
โอ้ยลูกอันนี้จะได้กระตาน้อย เอาไหมลูก
ขอลาจร
ผู้ขายกับงามได้เพิ่นเบิ่งอยู่ค่ะ
ถ้าไม่เหนื่อยผมจะเล่นน้อยเต็มพัก นี่ดึกหนัก
ค่ะ
จวนจะแจ้งแล้วนะก็ลาก่อน
บ้านใดก็จ้าสินค้าฮะ
ลาไปพ้นทันถาวรน้อยแม่ยอดเสน่หา
โอ้ยอยู่เจ๊ปติวผู้ใดสนใจนะจ้าเด้อ
สาวแม่ลูกอ่อนสาวสาวสวยสวยจะไปด้วย
โอ้ยจะไม่น่ารักจะน่าน่ารักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ก็ให้มา